สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 46 แล้ว เรายังอยู่ที่คุณศัพท์ หนุ่ม ภาษาฮกเกี้ยน ห่าวซี หรืออีกคำหนึ่ง เซี่ยวเหลียน ภาษาจีนกลาง ชิงเหนียน ภาษาอังกฤษ ยัง ใหม่ ภาษาฮกเกี้ยน ซิน ภาษาจีนกลาง ซิน ภาษาอังกฤษ new เก่า ภาษาฮกเกี้ยน กู่ ภาษาจีนกลาง จิ้ว ภาษาอังกฤษ old ฉลาด ภาษาฮกเกี้ยน เจงกอง ภาษาจีนกลาง ชงหมิง ภาษาอังกฤษ clever โง่ ภาษาฮกเกี้ยน ปุ่น ภาษาจีนกลาง เปิ้น ภาษาอังกฤษ stupid
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ